ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิตจ้า
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพี่อ้อหมอชิตนะคะพี่อ้อคนหมอชิตก็จะมา แนะนำและก็ถามเวลา ในเส้นทางรถนาวังนะคะอันนี้ก็เป็นรถ99นาวัง1 ทุ่มตรงนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามกับพนักงานประจำรถนะคะว่ารถนาวังผ่านเส้นทางไหนบ้างผ่าน จังหวัดไหนอำเภอไหนที่เราจะลงได้ไหมแล้วก็ ค่าโดยสารเท่าไหร่นะคะพี่อ้อมาเลยค่ะ
สวัสดีครับรถเที่ยวนี้นะครับไปหนองบัวนากลางนาวังนะครับรถออกเวลา1 ทุ่มตรงนะครับผม รถจะออกนี้ตรงเวลานะครับออก1 ทุ่มตรงตรงเวลาเลยแล้วก็จะไปรับที่รังสิตนวะวังน้อยป้ายสุดท้ายก่อนจะเข้าก็คือสระบุรีนะครับ ค่าตั๋วนะครับราคา434 บาทนะครับ จุดจอดที่เราผ่านนะครับก็ผ่านที่ชัยภูมิแก้งอำเภอแก้งคออำเภอบ้านแท่นอำเภอหนองเรืออำเภอภูเวียง อำเภอหนองนาคำนะครับศรีบุญเรืองหนองบัวลำพู นาคำไฮนากลางนาวังนะครับเป็นป้ายสุดท้าย ยินดีมาใช้บริการได้นะครับบริษัทขนส่งจำกัดสามารถซื้อตั๋วได้ที่เว็บไซต์ของทางบริษัทขนส่งนะครับหรือจะซื้อที่ได้ที่เซเว่นก็ได้หรือมาที่ชั้น 3 ของบริษัทขนส่งที่หมอชิต 2นี้นะครับผม ขอบคุณครับ
นี่เราก็ได้ทราบข้อมูลของรถนาวังนะคะว่าออกไปทางไหนไปทางไหนบ้าง ก็น้องพนักงานก็ได้บอกให้เรารู้แล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อนะคะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนคุณอยู่หมอชิตค่ะ ดีค่ะ